คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเนาะนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ ผมพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศการเตรียมพร้อมที่จะแห่เทียนเข้าพรรษานะฮะประจำปี 2568 นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบริเวณในตัววัดนะฮะวัดพรหมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อดูความพร้อมว่าช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะฮะจะเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อจะแห่เทียนเข้าพรรษานะฮะก็เลยพาคุณผู้ชมมาชมถึงการเตรียมพร้อม และนี่คือต้นเทียนเข้าพรรษาของวัดพรหมสุรินทร์นะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการตระเตรียมเรื่องของ รถแห่นะฮะก็เป็นในส่วนของเกวียนแบบโบราณนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่คือเกวียนแบบโบราณนะฮะ นี่ครับ นำมา เป็นการแห่เทียนในประจำปี 2568 ปีนี้ ซึ่งใช้ทุกปีอยู่แล้วครับ นี่ฮะ นั่นคือต้นเทียนของวัดพรหมสุรินทร์ครับ นี่ฮะนี่คือความสวยสดงดงามที่จะเกิดขึ้นประจำปี 2568 นี้นะครับ